อ้าวสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับการจัด Tier List Maker นะฮะวันนี้เราก็จะมาจัด tier list การ์ดของเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับที่มัน น่าต่อนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม
ที่มันยั่วยวน
อยู่กับผมเจนคนเดิมนะฮะ
ครับ หวังว่าจะไม่ลืมกัน จะไม่เกลียดกันแค่นั้นแหละ น้ำหมดตัวครับ คือเร้าใจทั้งคืน สามหวานใจ อันนี้ลีลาไม่ได้นะ แต่น่ารักรับได้พอไป อันนี้คือไม่เอาแน่นอนครับ ขอบอกไว้ก่อนนะว่า เราจะไม่มีการ์ดอนิเมะนะ จริงๆก็มีแหละคนหนึ่ง
อาจจะมีแหละ
มีคนหนึ่ง แต่ก็ส่วนใหญ่คือ เฮ้ย ก็มีนี่หว่าอันนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดในจากในตัวเกมหมดเนาะ ก็การ์ดอนิเมะคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละ
ใช่
เราก็เลยเอาการ์ดในเกมมา เพื่อจะมาขายว่าเกมเนี้ยมันมีการ์ดสวยๆอยู่นะ เดี๋ยวเราจะบอกว่า deck มันเป็น deck theme อะไรด้วยเนาะ แล้วก็ชื่อ deck ชื่อธีมเราจะบอกประมาณนี้ ให้ทุกคนได้รับรู้กัน อันนี้คือยูเบล
โอเค ยูเบลอันนี้คือนางเอกนะฮะ
ยูเบลนี่เป็น deck theme combo เมื่อก่อนเป็น control นะ คือในช่วง meta โรงเรียนอะเราจะเล่นเป็น control เว้ย แต่ปัจจุบันน่ะยูเบลจะเป็น deck combo board เต็มไปแล้ว โอเค ดังนั้นข้ามเรื่อง gameplay ไปก่อน เรื่องยูเบลเนี่ย ตองคิดไง คิดไงกับ tier นี้
ก็นางเอกภาค GX อ่ะลองคิดดูแล้วกันนะ
นางเอกภาค GX มันไม่ใช่อาสึกะเหรอวะ เหรอ
ไม่ใช่เว้ย อันเนี้ยเขาเป็นแบบจูที่มีลีลาเร้าใจเยอะกว่าไง
เออเหรอ
เข้าใจปะ
แล้ว
ใช่ยูเบล
เราจะให้ไหนอะ
เอาไปเลยนะหมดตัว
ตัว โอเค
<chuckles>
โอเค จูไดแกไม่รอดแน่ ต่อไปนะ นี่คือ Blue Eye White Dragon นะครับ Blue Eye ในร่างก่อนแปลงร่างนะ
แบบ ใช่แล้ว
ฉายาเมียใครบะ
แต่สวยนะพูดไปเล่นไปนะ
สวยสวยไมเดนอะไมเดนสวยจริง คือ <laughs> คนนี้ ซึ่ง Blue Eye ตอนนี้เป็น deck สไตล์แนว midrange เนาะ กึ่ง control หน่อยก็ประมาณนี้ ตัว deck ก็อธิบายประมาณนี้พอละ เรารู้อยู่เป็น Blue Eye ดังนั้นเอาไว้ tier ไหนดี
เออเนื่องจากมันเป็นเมียไคบะ
Blue Eye ตัวเมียนะ
เนื่องจากมันเป็นเมียไคบะนะแต่ อืม เอาไงดีวะ
มันสวยอยู่นะ
ก็สวยอยู่ก็พอสวยอยู่
ก็หวานใจแล้วกัน
แล้วก็
ก็สวยนะ
หวานใจแล้วกัน
IP มัสคาเรนาครับ
SP
เป็นการ์ดสามัญที่สามารถสั่งลิงก์ข้าม turn ได้นะ สั่งลิงก์ข้าม turn ได้
ซึ่ง
สั่ง link summon นะประมาณนั้น
หลายเด็กมักจะใส่สิ่งนี้เพราะมันใส่ได้กับทุกเด็ก
ใช่ ใช่ ก็
ใช่
ตัดเล่น gameplay ไว้เพียงเท่านี้ครับ ไปครับ art การ์ดสวยมาก <laughs> มันมี
ก็น่าจะ แต่เป็นไซเบิร์ดนะ
art ที่แบบแว้นด้วยเร้าใจด้วย
แอปที่แบบ มันแว้นแซ่บๆเร้าใจป่ะ
มันเร้าใจว่ะ Under of Goddess
Underworld อันเนี้ยเป็นการ์ดที่ดีมากเลยนะคือแบบมันเอาไว้ล้มไอ้พวก UNF ไงไอ้พวก UNF ทั้งหลายแหลกอะเออ
อันเอฟเฟก ใช่
จับลิงแม่ง
จับเอาไปลิงก์ได้
<chuckles>
โอ้โห โคตรดีเลย จับมันอีกฝั่งไปลิงก์
โอ้โฮแล้วก็
ไอ้เหี้ยเป็น super fusion ในเวอร์ชันลิงก์เลยอะ ดังนั้นน้ำหมดตัวสิครับรอเหี้ยอะไรอะ
เออ
super fusion ไอ้พวกที่แบบ NTR ของฝั่งข้ามได้อะ น้ำหมดตัวแน่นอนเลย
<chuckles> อันนี้ waifu หลายคนเลยสกายเอสเนี่ย
เออ waifu หลายคนเลย ใช่น้องเลนะ
สกายเอสเลนะ
เป็น deck ธีม control นะ
ใช่น้องเล
ปัจจุบันเริ่มหลังโลกจริงตอนนี้ก็
ติม
control เต็มตัวแล้ว ได้ของใหม่มา
ตอนเนี้ยใน แล้วไอ้ณตอนเนี้ยที่ผมเล่นอยู่นะคือตอนนี้มันค่อนข้างเลื้อนเลยนะเพราะมันเอาไปผสมกับเทนไปไง
เออเลื้อนเลย
เลื้อนจัดเลย
เลื้อนไปผสมกับมังกรแต่เราผมไม่พูดถึงมังกรนะ
เลื้อนจัดเลย ไม่ เออไม่พูดถึงมังกรนะแต่ผมให้อภัยได้เพราะน้องเลน่ารักนะฮะ
ใครไม่อยากจะตอกมังกรวะ ใครไม่อยากจะตอกมังกรทุกสาวเดี๋ยวดิ
<coughs>
ไปดิ เทียร์ไหนดิก็น่ารักอะ
น้องเลน่ารักน่ารักใช่
ก็น่ารักอะ แต่ลีลาน้อง น้องยังเด็กอยู่อะ
แต่มันจะ มันอาจจะติดอะไรนิดหน่อยนะจ๊ะ
เออ
ติดตกอายุไม่ถึง
มัน น่ารักนะ แต่แบบ <tsk> เออ ลีลาน่าจะแบบไม่ค่อยเยอะมากอะ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน
อืมแท็บทิก
รัสเปอร์เซีย แท็กติกรัสเปอร์เซีย เป็น deck ธีม control
อันนี้เป็นเออใช่เป็น deck แนวกับดักนะ
อืม ใช่ control เช่น
พวกเปโดอะระวังโดนติดกับดักแน่นอนเนี่ย
อืม ใช่ เออ มันจะเป็นพวกแบบการโฮเนาะ พวกโฮ พวกกับดัก พวกกับดักติดหลุมพวกอะไรอย่างเงี้ย
พวก
เป็นพวกโฮประมาณนั้น
เอออันนี้จะเป็นแล้วที่มันโชว์แบบอันเนี้ยมันไม่ใช่เด็กจริงๆนะมันเป็นแมลงไอ้เหี้ย
ใช่ มันเป็นพวก insect แบบเป็นพวกพืชครับ
มัน
ดังนั้น
เป็นแมลงที่ปลอมตัวเป็นคนน่ะ
ใช
เป็นเด็กอะเอามายั่ว
่
เฮ้ยฮะ
ฮะ อะไร ก็อะไรอะ อะไรอะ มันก็ยั่วเราไง
ไม่กูขอบายดีกว่าว่ะ
<chuckles> ทำไมอะ ไม่ชอบเหรอ
มัน
<chuckles>
มันโอ้โฮมันก็จัดเป็น Harem ได้อยู่แหละแต่
เออ มัน
<chuckles> Harem เด็กเหรอ Harem กับดักมึงจะติดโดนกับดักติดเหรอ
<chuckles> เออ
มึงติดกับดักง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
เราติดกับดักเรา หรือถ้าเอาจริงๆ ถ้าเราติดกับดักจริงๆ เราอยู่นี่ได้เลยนะเว้ย ติดกับดัก <chuckles> หมดตัวจริงนะเว้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ยไม่ได้หมดแค่ตัวน้ำนะเว้ย หมดทั้งตัวจริงนะเว้ยทั้งกระดูกทั้งอะไรไม่หมดตัวจริงๆนะเว้ย
ไอ้เหี้ยกูว่ามึงหายทั้งตัว หายทั้งตัว
เออ แต่การกูอยู่นี่ได้นะพูดไปเล่นไป
เออ
ทั้งตัวจริงนะเว้ย ต่อไปเป็น deck อย่างลิกะ
ลิกระ
ซึ่ง deck นี้เขาจะมีฉายาว่าแพนลิงเนาะ หรือแบบเหล่าลิงรวมตัวกัน เหล่าแบบพืชมารวมตัวกันเนาะ
เผ่าพืชนะใช่
ใช่ อันนี้ก็ถ้าหากว่าอิงตาม lore เขาก็คือ queen แห่งเผ่าภูตเว้ย เป็น queen แห่งภูตไม้ประมาณนั้นน่ะ ไดแอดประมาณนั้น เขาจะเป็นคนที่แบบสวยงามเว้ย
แล้ว
แล้วเขาจะมีความเมตตาให้กับทุกคน
ใช่โคตรสวย
ดังนั้นแบบ
สวยมาก
เขาเป็นคนที่สวยแบบสวย สวยโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ เพราะว่าเทียดอก คนนี้ชื่อเทียดอก เขาสวยมาก ผมไม่มีอะไรจะชมครับ
ไม่หวั่นใจ
ใช่ หวาน <chuckles> หวานใจเลยเหรอ ไม่เร้าใจหน่อยเหรอ
มันสง่างาม
เออ มันสง่างาม
มากกว่า
สง่า เอ้ยคนสง่า
สง่างาม
รู้เปล่าคนสง่างามส่วนใหญ่เขามีลีลาด้วยเว้ย
มึงรู้ได้ไงก่อนมึงรู้ได้ไง
<chuckles> เชื่อสิ เขาหุ่นเขาดีเว้ย เออ บอกไว้ก่อน เออ ขอเพิ่มเติมนะ เรื่องเกี่ยวกับ deck นี้เป็น deck ปลูกป่านะ เออ เป็น deck ปลูกป่าจากเมล็ดนะ
เป็นพืช
เผื่อใครไม่ get ก็ ถ้าคนเล่นเกมเขาจะ
กูไม่เก็ต
get กันเว้ยปลูกป่าคืออะไรด้วยเมล็ดคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยปลูกป่าไปเรื่อยๆเราก็จะได้นี่มาเว้ยได้คนสวยลาบลิ้น
แม่เงินใช่อันนี้จะเป็น deck แนวกับดักเหมือนกันนะ
ใช่เป็น deck control
แต่อันนี้จะเป็นรุ่นเจ๊
เป็น control ที่สามารถหากับดักที่อะไรก็ได้หากับดักอะไรก็ได้
รุ่นเจ๊ แรงกว่า เออมัน
มันเซตเลย
control ที่แรงสุดในเกมแล้วอันเนี้ย
เออเป็น
แบบ
control ที่ยืดหยุ่นแล้วเก่งที่สุดในเกมแล้ว
แรงมาก
ซึ่ง กูกล้ารับประกันเลยว่า
แล้วหมดตัว
<chuckles> หมดดิรออะไรล่ะ
ไอ้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเจนที่อยู่ด้านล่างอะคือตัวเดียวกันนะแค่
เออใช่อันนี้คือเปลี่ยนชุดครับ
คนละรูปเฉย
เปลี่ยนชุดแล้ว
ๆเปลี่ยนชุด
ลองคิดดูดิถ้าสำหรับคนที่เป็นแบบ
แซ่บกว่าเดิม
masochist อะเขาชอบมากเลยนะเว้ยชอบมีดจ้วงคอแล้วแบบเล่นลีลาอย่างเงี้ยเออเขาน่าจะชอบอะไป
แล้วผมก็ชอบ art ด้วย
เออ
art อะไรโชว์เนื้อผ้าบางๆผมชอบ
ใช่
<chuckles>
<chuckles> <laughs> จิตใจคนเราคนต่อไปนะเบิร์ดเลดี้
อันนี้ เป็นการ์ดฮีโร่นะที่อยู่ในเมะเป็นของจูไดนั่นแหละ
ใช่
อันนี้น่าจะเร้าใจครับ เป็นฝูเริ่มแรกเลยมั้งของ GX อะ
ใช่ ใช่ว่าเออ คือแต่คนก็ไม่ได้ชอบ
ถึงแม้เด็กถึงแม้ deck ตอนเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้ใส่นะแต่ถ้าเป็นของ deck Evil Hero อะอาจจะมีมันจะมี
อืมไม่ได้ใส่
Art Fusion อยู่
ใช่ชื่อ Infernal Wing
ใช่แต่จะเป็นตัว ผสมอันนั้นไง เจอเดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วกันเนาะ
Infernal Wing เออใช่ๆๆๆ
อืมแต่ ตัวละครมันดูแปลกๆแต่ art มันเท่นะ
Diabellstar The Black Witch หรือที่เราเรียกกันว่า
อ๋อ
Diabell เนาะน้องคนนี้ เป็นจอมเวทมืด ผู้ที่ละทิ้งบ้านเกิดประมาณนั้น ใช่เปล่าวะเออลืม lore ไปแล้วแต่เขาทิ้งบ้านเกิดไปอยู่กับงู ไปอยู่กับงูงูตางู โอเคเนาะ
ฟลอปป้า
<chuckles> ไปอยู่กับพวกป้าๆเออคนนี้ ซึ่ง deck ก็เป็นธีมแนว combo เนาะ deck ที่ไปอยู่ด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
แล้วก็ผสมกับ
Snake Eye หรือ Azamina ต่างๆก็ประมาณนั้น ดังนั้น
ผสมกันยับอะ
อะ ใช่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องโมเดลเนี่ย
แซ่บ
มันเร้าใจอะ <chuckles>
เออเร้าใจแซ่บ
ตูดมันใหญ่ดีโอเคข้าม นะข้าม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 
What the fuck
SP Little Knight ซึ่งเป็น
SP อันนี้เป็น ตัวค่อนข้างกะลอ
ใช่เป็นสามัญที่ใส่ได้ทุก
<chuckles>
deck ตัวเนี้ย
เออค่อนข้างตัวมันคือผมถึงบอกไงตัวมันค่อนข้างกะลอ
เออ เออ
<chuckles>
ก็เดา <chuckles> ค่อนข้าง
แม่งส้นตีนจัดเลยนะ
หนังหมา
เอฟเฟกต์มันค่อนข้างแรงอยู่นะเพราะมันเอาตัวออกไปนอกเกมอะ
ใช่มันลิงก์2เว้ยเป็นลิงก์2ที่แบบเป็นบอส monster อะมันอยู่เก่งในระดับบอส monster 1ตัวเลยอะ
ตัวแบบแทบจะเอามอนไหนก็ได้แบบขึ้นลิงก์มันอะก็คือเป็นมอนเอฟเฟกต์เฉยๆเอาขึ้นลิงก์2ตัวแค่นั้นแหละ
อืม
อืม
คือมันเป็นบอส monster ง่ายๆเลยอะดังนั้นอะตัดไปเรื่องตาม
ตัวมันค่อนข้างโกง
lore ในเรื่องเว้ยเขาเป็นแบบตำรวจ ที่คอยจับ IP เนี่ย SP เนี่ยเขาจับ IP เว้ย ดังนั้น
อืม
เฮ้ยเขาไม่ได้เร้าใจเท่าอะ
เป็นลีลา
อย่างเงี้ย
ลีลาไม่เยอะแล้วกันแต่ก็รับได้เพราะน่ารัก
เออ เออ เออน่ารักเออรับได้คนต่อไปนี่ตัวเด็ดเลยไอ้เหี้ยปีศาจ
เออ อืม
แบบออกทรงสกิบัสอะออกทรงสกิบัสเรียฟรีสมิธคนนี้
คือสายเลย เด็ก อืมทั้งแบบอื้อฮือ
มึงรู้ก็รู้ๆอยู่ใช่ไหมไอ้พวกแบบเบียวต่างโลกอะสกิบัสมันเอาสุดขนาดไหนอะรู้ๆกันอยู่ไป
ลีลา แล้วก็ deck ของมันมันก็แบบก็ไม่น่ารักเหมือนกันนะ
เออ
แบบอยู่ทั่วทุก deck เลยไอ้เหี้ยแม่งแม่งไปอยู่ทุก deck เลยไอ้สัส
ใช่ deck ไม่ไปได้ทุก deck ด้วยไอ้เหี้ยโคตรโกงไอ้สัตว์ชื่อ deck มันชื่อฟรีสมิธนะ
สม สมกับเป็น Succubus เลย
น้องคนนี้ชื่อราคิมา The Crimson Tear หรือจะเรียกว่าน้องเทียก็ได้หรือเรียกคาราคิมะก็ได้มันก็ถูกเหมือนกันอโพโลซา Bolt of the Goddess
Apollousa อันนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างสามัญนะ
ใช่สามัญ
ตัวมันแม่ง จะ negate ตามมอนที่เอาไปลิงก์อะ
ใช่
มากมากสุดกี่ตัวนะเกณฑ์
มากสุด4ตัวโห negate ได้ 4ทีอะ
เออ
ตาม lore เนี่ยเขาเป็นครึ่งเทพเว้ย เป็น Goddess อะครึ่งเทพประมาณนั้นอะดังนั้น เขาก็สวยด้วยนะประเด็น
สวยใช่ค่อนข้างสง่างามเลย
อยู่ สง่างามเว้ย
อาจจะอาจจะหวานใจหรือเปล่า
อาจจะหวานใจไงลีลาเขาน่าจะไม่ได้เร้าใจขนาดนั้นไดโนโมเฟียชื่ออะไรผมลืมไปแล้วตัวคนนี้
เออ เหี้ย เด็กเป็นแนวแบบเป็น deck กับดักเหมือนกันนะแต่จะอันนี้แบบ
เป็น deck control
ใช่จะเป็นแนวลดเลือดอะเริ่มก่อนแม่ง
ใช่
ส้นตีนจัดถ้าไม่ได้เริ่มก่อนอะ
เสีย มะ ใช่เขาจะเสีย life ตัวเองเยอะมากเลยเพื่อแบบเงื่อนไขของ deck คือถ้าแบบอย่างเช่น boss monster ของมันคือ Lex Term ใช่ปะถ้าหากว่าแบบ life มัน ถ้าหากว่า life มัน ยังไงวะ
เพราะฝั่งตรงข้ามงี้เปล่า
มัน Lex Term คือถ้า life มัน แต่ถ้าตัดมาที่ art card นี่ ไม่ใช่ Lex Term นะ
แซ่บ
ก็แซ่บนะเออ
แซ่บแซ่บประมาณหนึ่งเลยน่าจะเป็นเร้าใจนะคนนี้
เราใช้ทั้งคืนที่รออะไร
แต่ เพราะว่าอาจจะไม่ได้อยู่นะหมดตัวหรอกเพราะว่าเราไม่ได้อวยมันแล้วผมก็ไม่ชอบ deck นี้อย่างแรงเลย
เออ deck นี้มันแบบ
ถ้าไม่ได้เริ่มก่อนนะแต่ถ้าเริ่มหลังก็ดีไป
เริ่ม <laughs> เริ่มก่อนแล้วมันเลื้อนเกินอ่ะต่อไป
มันเอาไว้เริ่มก่อนดีไหม
Harpy Lady การ์ดของอุจิกุไม
อา
ซึ่งอันนี้เป็น
Harpy Lady
อยู่ไหนเดียว
เป็นตัว Synchro ปกติมันเป็นตัวอะไรวะ
ใช่เป็นมอนเหลืองธรรมดาปกติ
เออผมไม่เคยเห็นด้วยตัวเนี้ยผมไม่เคยเห็นเลยอะ
คือมันอยู่ มันโผล่ในอนิเมะอ่ะซึ่งมันก็สวยแหละบางถ้าคนชอบนก
สวยออกแซ่เร้าใจ
ถ้าคนชอบนกนี่เร้าใจนะแต่แบบเร้าใจแล้วกัน
ใจน่าจะเร้าใจมากกว่า เดี๋ยวให้เร้าใจแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่เร้าใจไปก่อนเร้าใจไปก่อน Exosister มิคาเอลิสโอเคถูกละมิคาเอลิส คนเนี้ยเป็นขออธิบาย deck ก่อน
เป็นเด็กแนวอะไร
deck มันเป็น deck ธีม control
Control แล้วเป็นแนวอะไรเป็นแนวแบบศาสนาเปล่า
control control ที่ต้องรำนิดหน่อย
มันคล้ายๆเหมือนแม่ชีอะไรอย่างเงี้ยเลยว่ะ
คือเป็นแนว ใช่เป็นแม่ชีที่แบบออกปฏิบัติงานตอนกลางคืนประมาณนั้นอะปฏิบัติงานตอนกลางคืนแล้วทำไมพูดว่าเราดูแปลกๆวะ
อืม <chuckles>
คือแบบพวกจับเราร้ายพวกอะไรเงี้ยตอนกลางคืนประมาณเนี้ยออกผดุงความยุติธรรมประมาณนั้น
มันพูดแปลกๆนะ
เป็น Exosister อะก็ตามตัวนะเป็น
อืม
Sister ใคร
เอาไง
<chuckles> ฟังผมนะใครที่ชอบเนี่ยชอบ <chuckles> ใครที่ชอบแบบ
แม่ชีเหรอ
พา Sister ผิดศีลเนี่ยใครที่ชอบผิดศีลธรรมเนี่ยอยู่นี่เลย
ชอบแนว
<chuckles> คนที่ชอบผิดศีลธรรม เข้าใจไหม
ผิดศีลธรรมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผิดศีลธรรมไงคนต่อไปน้องเอลิทน้อง Exosister เหมือนกันแต่น้องคนนี้มีทีเด็ดคือน้องยังเป็น Sister ฝึกหัดครับ ดังนั้นยังเด็กอยู่นะ อายุประมาณ 15-16อ่ะ
แล้วก็ 15 16เอ่อ
จบ <chuckles> จบโอเค
แล้วมึงใส่มาทำไมวะกูถามจริง
<chuckles>
<chuckles>
เฮ้ยใส่ๆมาเถอะ
มึงใส่มาทำไมเนี่ย
ใส่ๆมาเถอะวินด้านะจาก deck Ritual Beast
อันนี้เป็น Ritual Beast อ๋อ
ธีม deck คือจะเป็น deck แนว combo จ๋าๆเลยต้องลำสุดปอดอย่างเดียว บอร์ดจบก็จะมีพวกแบบฟันเกตวินด้าเขาสวยอะ
อาเราไม่
หวานใจแล้วกัน
หวานใจแล้วกันเหรอ
หวานใจแล้วกันเขาสวยอะ
มิคันโกะ อันนี้ชื่ออะไรมิคันโกะอะไร
ฮูริครับ น้องฮูริเขาคือนางเอกของรอนี้เลยนะเพราะว่ามี
โฮริไม่ใช่โกโฮริ
art เยอะมาก
<chuckles>
art สวยมากมีร่างพิธีกรรมด้วยมีโอ้โหกูพูดเดียวเลยว่าสวยน้องคนนี้
เออ เราพูดถึง deck ก่อน deck เป็น deck
ทีม deck
เป็นแนว OTK นะใช่
OTK ยูเหมือนยูเบลอะครับพลังโจมตี
OTK
ตัวละครตัวใน deck คือจะเป็นพลังโจมตีศูนย์ def ศูนย์เว้ย ซึ่งมันเหมือนยูเบลเว้ยแล้วไอ้การ์ดเทคการ์ดคือถ้ามีการ์ดสวมใส่มาสวมอยู่กับมันเนี่ย มันจะตีแล้วมันสะท้อนเว้ยเหมือนยูเบลอะแต่พูดถึงการ์ดน้องเนี่ยน้องคือนางเอกเลยนะ น้องคือสวยมาก
นางเอกเลยเหรอ
นางเอกเลยมันมี art การ์ดพิธีกรรมมี
เอาไง
alternate art มีอะไรทุกอย่างอะมีมาหมดเลย
เอาไงอะแต่น้องไม่ลีลาเราใจไม่น้ำหมดตัวงั้นก็หวานใจแล้วกันเนาะ
คือ หวานใจน่ารักดี
อีกคนอันนี้ก็มีคันโกะเหมือนกันนะฮะ
เนี่ยคนเนี้ย มีคันโกะแต่เนี้ยเป็นเทพ คนนี้เป็นเทพ
เป็นเทพ
<chuckles> รู้อยู่ใช่ไหม เป็นเทพอ่ะ
เป็น เทพเหรอมึงจะตอกเทพเลยงั้นเหรอ
<chuckles> รอเฮียอะไรล่ะ Dark Magician Girl นะหรือ Black Magician Girl ของเรา
ไว ไวฟูสมัยตั้งแต่ยูกิภาคแรกนู่น
ยุคเริ่มเลย ไว้ฟูยุคแรกเริ่ม ความน่ารักเอาไปเลยสุดๆแต่
ใช่
น้องแค่น่ารักอ่ะน้องไม่ได้แบบทำให้เราหมดตัวนะขนาดนั้น
หวานใจ
<chuckles> หวานใจพอแล้วนะ
นะ
น้องน่ารักอ่ะ
อ่าอันนี้มึงใส่ตัวอะไรมาเนี่ย
ดูอนิเมะ อันนี้มาโดเช่ตัว หลัก เป็น deck ขนมหวานเป็น deck combo มั้ง เป็น deck combo ธีมขนมหวานซึ่ง interrupt ก็จะมีดีดกับ deck ประมาณนั้นก็ถ้าพูดถึง art card ก็ ก็น่ารักดีนะ
เหลือไปใส่ล่างเลย ล่างสุดเลยเปล่า
ขนมหวานนะ ไปก่อนเลยกัน
ขนมหวาน
เฮ้ยใจร้ายไปวะอยู่อย่างนี้ดีกว่า
เออ เฮ้ยอย่า
<chuckles>
tier ล่างมันยังไม่มีใครได้ใส่เลยนะเจน
เออ
ล่างสุดอะ
เฮ้ยอาจจะไม่มีก็ได้
<chuckles>
คลิปนี้อาจจะไม่มีไงคนต่อไปนางเอกของรอ
โอเค
นางเอกหลักของรอไนท์แมร์
อืม เป็นการที่โดนแบนนะฮะเนื่องจากมันเลื้อนเกินเพราะว่าผสมกับยูเบลนะฮะ
เออ เออซึ่งคนนี้เนี่ย ดูจาก art ก็รู้ๆอยู่แล้วนะแซ่บเหี้ย
แซ่บ
แซ่บมากๆแล้วน้องน่ารักด้วย
แซ่บเหี้ย ร่าง
น้องมี art เยอะมาก
ร่าง original อาจจะไม่แซ่บนะ
ใช่แต่แบบร่างนี้แซ่บมากเว้ยคือตอนร่างแรกๆของน้องอ่ะน้องแบบ น้องจะอยู่แบบประมาณหวานใจเว้ยแต่แบบหลังๆไปนี่คือแบบ <tsk> เออหลังน้องแบบ <chuckles> โดนอะไรเลวร้ายนิดหน่อยน้องก็แบบเริ่มแบบอยู่อย่างเงี้ยแหละ อยู่นี่เลย ปัจจุบันของน้อง
Evil Twin
ชื่ออะไรวะน้องคนนี้
Evil Twin จำไม่ได้แต่เป็น
ลาล่าปะ
Evil Twin
ไม่ใช่ลาล่าดิ
ลาล่าลูลูใช่ป่ะ
ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิชื่ออะไรวะจำไม่ได้เหมือนกันอะแต่คนนี้ใหญ่ดิ
<laughs> ลีลาเร้าใจแล้วกันไปกับคู่เขาเลยคู่ยูริเขาอะ
เออ อันนี้เขาคู่เดียวกับเขานะอันนี้เล็กลงมาหน่อยแต่แบบมันแต่ด้านท่อนล่างมันใหญ่กว่า
แซ่บ
อันนี้ท่อนล่างใหญ่กว่า
ค่อนข้างแซ่บอยู่
อันนี้ท่อนบนใหญ่อันนี้ท่อนล่างใหญ่ โอเคเนาะมังกรน้อยของเรานะ ไม่ใช่มังกรน้อยดิ
น้อย
มังกรใหญ่ของเรา
น้อยตรงไหนวะ
<chuckles> ซอฟฟิล่าคนนี้สวยมากต้นคลิปฉันพูดว่าอะไรนะตอง
คนใหญ่ อะไรกูไม่รู้กูจำไม่ได้
ใค รมันจะอยากตองมังกร แต่คนนี้สวยวะ เขาเป็นเทพเลยนะเว้ย
ก็สวยก็สวยก็แค่นั้นก็ได้
เขาเป็นเทพแหละเข้าใจนะเขาเป็นเทพเขาสวยโอเคต่อไปเทเลเมนต์คนนี้คือเชียร์เล่น
โอเค พูดถึง
ซึ่งเป็นคนที่สวยสุด
โอเค
ในกลุ่มของสามตัวฟิวชั่น ของ deck ซึ่งธีม deck ก็จะเป็นธีมฟิวชั่น ไอ้พวก
และแม่ง
<chuckles> ไอ้พวกผู้ชายที่เล่น deck นี้แล้วจะชอบ deck นี้คือเขาจะเรียกกันว่าพระอภัยมณีนะ ก็รู้ๆว่าอยู่ตามตำนาน <chuckles> ตามตำนานพระอภัยมณี
แต่ประเด็นก็คือเด็กเนี้ยตอนที่มันเข้ามาแรกคือแบบมันเหี้ยมากเลยนะ
มันเหี้ยมันเลื้อน
ถมหลุมเอาถมหลุมเอาไอ้เหี้ยแม่งโคตรเลื้อนเลย
ถมหลุมเอาไอ้เหี้ยพวก
แต่ตอนนี้ก็โดนแบนไปหลายใบแล้ว
น้องตก เจอโดนแบนไปแล้ว
เออผมไม่
จำไม่ได้ไอ้พวกตอกเงือกไอ้พวกพระอภัยมณี ไป
<chuckles> อันนี้ก็อันเดียวกันเลยเนี่ย
ตอกเงือก คนนี้ก็เด็กเดียวกันนะเทเลเมนต์คิคารอสแต่คนนี้คือนางเอก หลักเลย แต่น้องอ่ะไม่ได้เท่าเชียร์เล่นไงน้องไม่ได้เหมือนเชียร์เล่นเชียร์เล่นเขาดูโตอ่ะ แต่คนน้องคนนี้เขาดูสวยดูน่ารักมากกว่าหวานใจไปเฮ้ยมันมาถึงคนสุดท้ายแล้วเหรอวะ
เฮ้ย
ตอง
นางเอกเจนว่ะอันเนี้ย
ไวจังวะ คนนี้เนี่ย
นางเอกกูก็ไปคนแรกแล้วอันนี้นางเอกเจน
ผมบอกเลยคนนี้เนี่ย จุดเด่นน้องเขาชื่อ Blessing Cartesia หรือเรียกสั้นๆว่า Cartesia มาจาก deck Branded เว้ย ซึ่งเป็นธีม deck ที่เป็นธีม combo กึ่ง midrange และเป็นกึ่ง control เล็กน้อย ซึ่งธีม deck นะจะเป็นประมาณนั้น อ่ะตัดมาที่ art card art card นี่คือสวยแซ่บ
อ่ะคือแบบ ชุดสวยแซ่บ
สะเดวเลย สะเดว
ใช่
ตามในเรื่องคือเขาคือเหล่าจอมเวทหญิงที่แบบหลายๆคนมารวมตัวกันอยู่ในร่างเดียวเว้ยด้วยความที่เขาแบบมีหลายคนไปหลายคนมาอยู่ในร่างเดียวกันอะจิตใจสำนึกอะเขาจะมีแบบเยอะเว้ย
หลายแบบ
แล้วจิตใจของคนที่มารวมอยู่กันอะคือเป็นนักบุญทั้งนั้นเว้ยคือจิตใจบริสุทธิ์ทั้งนั้น ดังนั้น เขาจะสวยงามกันมามากและอีกอย่างหนึ่งคือข้อดีคือเขารักมังกรเว้ยเขาเอ็นดูเขาดูแลมังกรเป็นอย่างดี
สารพัดเลยนะนางเอกมึงอะมึงพูดอธิบายเยอะ
แล้ว ใช่มันสารพัดเลย
<chuckles>
และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นร่างรวมตัวของระหว่างแบบแต่จอมเวทอะดังนั้นน้องเหม่งก็อยู่ในนี้ด้วยนะน้องเหม่งก็อยู่ในนี้ด้วย หัวเหม่ง
แต่คือน้องเหม่งไว้อะ
น้องเหม่งอะเอ็กเคเซียน้องเหม่งก็อยู่ในร่างนี้ด้วย ซึ่งมันแบบมันมีแบบรุ่นเจรุ่นอะไรมาอยู่ในร่างเนี้ยหมดอะ ลองคิดดูดิ
<chuckles>
sister รุ่นเจหรือนักบุญรุ่นเจอะ
น้ำหมดตัวแน่นอนเจนทั้งนั้นนะกูบอกเลยเปลี่ยนสลับบุคลิกไม่พักอ่ะกูบอกเลยนะ
เออ คือมันเปลี่ยนบุคลิกตัวเองได้อะมันจะเปลี่ยนเป็นสาวหวานให้เราก็ได้อะ
เออ
หรือจะเปลี่ยนเป็นแบบเร้าใจก็ได้หรือจะแบบ
ไม่ สมมติว่าบุคลิกหนึ่งเนี่ยถ้าให้อีกบุคลิกหนึ่งมาช่วยไง
เออ
ก็ต่อเพิ่มได้ไง
เออถอคือ
เออบอกเลยไม่หยุดอ่ะกูบอกเลยไม่หยุดอ่ะกูบอกเลย
ไม่หยุด ไม่หยุดคือมันเอาลองคิดดูดิ คนนี้คือสวยแบบสวยจริงๆเลย
โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ จบทั้งหมดละอ่ะ
เออจบทั้งหมดอะ
บางตัวอาจจะไม่ได้ใส่มาเพิ่มนะครับเพราะว่าเฮ้ยอาจจะไม่ได้ใส่มามันอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่าอันนี้
ใช่ ใช่มันอาจจะเยอะ
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ
เออก็ประมาณนี้
deck อื่น deck ที่โลกจริงอาจจะไม่ได้ใส่มาเพราะว่า
ใช่
หลายบางคนอาจจะยังไม่รู้ไง
ใช่อาจจะยังไม่รู้จักเว้ยบางคนมันไม่ได้ตามการ์ดจริง
ใช่ อันนี้ อาจจะเอาการ์ดเฉพาะในเกมมาใส่ก่อน
ใช่แล้วการ์ดในเกมผมก็ยังเอาไม่หมดครบนะมันจะมีพวกมาจิตัสด้วยอะไรซึ่งเลยไม่ได้เอามาเพราะว่า
อืม มันมี waifu หลายคนเยอะมากใช่
เยอะมากเออมีโซฟาคอร์ดด้วยเออธีมน่ารักๆเยอะแต่แบบ โอ้ผมไม่ไหวว่ะ <chuckles> มันเยอะเกินไปว่ะ
มันเยอะเกินใช่พูดแค่นี้ผมก็เจ็บคอแล้ว
ใช่ ใช่ เจ็บคอแล้วเหรอ
เออกูเจ็บคอแล้วไปๆๆๆปิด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 
ปิดคลิปดิรออะไรอะ
ปิด
ปิด ปิดปิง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 ปัง
ปิดเลยตัดจบอย่างนี้แหละ
ปิงปิงปา